เป็นโอกาสทางอาชีพที่ยั่งยืนให้กับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน Joy and Coin เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นงานเปิดงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
ครับและในโอกาสนี้ฮะต้องขอเรียนเชิญท่านดรสมชายจรีละหานะครับได้มอบของที่ระลึกนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะ อีกสักครู่ค่ะดรสมชายจะมีการเข้ามาสัมภาษณ์พูดคุยในรายการตลาดวิเคราะห์ของเรา ที่จะพูดถึงงานวันนี้ว่ามีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ รวมไปถึงยุทธศาสตร์นะคะในการตลาดในการที่จะบุกตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับดรสมชายอัจฉรีละหาค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศงานประกาศเกียรติคุณ เอ็ม ดี พี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคนร่วมงานมากกว่า สามหมื่น คนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยึดพื้นที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับดรกับบรรยากาศงานในวันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็เป็นการจัดงานประจำปีทุกปีที่เราจัดนะครับ ก็คือการงานประกาศเกียรติคุณ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าประกาศเกียรติคุณก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราก็มาประกาศขึ้นตำแหน่งที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาเองก็มีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้มาถ่ายทอดสิ่งที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อะไรคือความสำเร็จที่ทำให้เขาสำเร็จ
ค่ะ
นั้นก็จะเห็นว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จากคนที่สำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงถึงสำเร็จ
อืม
ก็คือว่าทั้งการท้าทาย
ค่ะ
การฟันฝ่าอุปสรรค
ค่ะ
การใช้ความอดทน
ค่ะ
แล้วก็ได้ใช้เครื่องมือบริษัทเป็นเครื่องมือช่วยทำให้เขาสำเร็จเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาทำยังไงก็เป็นการแชร์ประสบการณ์อยู่
อืมค่ะ
นะครับ แต่นอกจากงานประกาศเกียรติคุณแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ค้นพบว่า
อืม
สิ่งที่บริษัทได้ช่วยเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือก็ดี
ค่ะ
การจัดงานอย่างนี้มันได้เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์
ค่ะ อืม
ตรงและจริงเนี่ย
ค่ะ
ที่สำเร็จเนี่ยให้กับผู้มุ่งหวัง
อืม
หรือผู้ที่อยากสำเร็จเหมือนเขาเพราะว่าอย่าลืมในโลกนี้เนี่ยทุกคนมีความคาดหวัง
ค่ะ
แต่อะไรล่ะครับที่จะแรงบันดาลใจเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เขาเนี่ยได้เอาสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ความสามารถเนี่ย
ค่ะ
ได้นำมันออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องมีการกระตุ้นการกระตุ้นที่ดีก็คือการแสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถของคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ
เครื่องมือของบริษัทที่สามารถส่งเสริมให้เขาสำเร็จได้อย่างไร
อืม ค่ะ
แล้วก็ความรู้ความสามารถเนี้ยจะนำมาสู่รูปแบบที่ทำให้คนที่เข้ามาในงานเนี่ย
ค่ะ
เห็นโอกาส
อืมค่ะ
แล้วก็เห็นถึงความเป็นไปได้
อืม
และนี่แหละครับก็คือการจัดงานของบริษัทแต่ละปีก็คืองานประกาศเกียรติคุณ
ค่ะ
พร้อมทั้งงานจัดครบรอบปีด้วยแต่ละปีก็ผ่านมาแล้ว
อ๋อฉลองครบรอบ อืม
สิบสาม ปี
อืม ค่ะ
นะก็เป็นการจัดงานที่เราจัดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะถือว่าปีนี้เป็นหมายเลขหนึ่ง
ครับ ครับ
ของธุรกิจไบนารี่เลยนะคะ แล้วก็มีการเติบโตที่เร็วมาก เป็นเพราะว่าการขยายสาขาหรือว่ามาจากเหตุผลไหนคะ
ปัจจุบันเนี่ยระบบของบริษัทเองเนี่ยก็ไม่ได้แค่ว่าจะเป็นขายตรงธรรมดาแล้ว
อืม
ก็เป็นทั้งขายตรงขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วย
อืม ค่ะ
และยังรวมเอา อีคอมเมิร์ซแบบดิจิตอลเข้าไปด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การตลาดของเราเนี่ยก็ต้องผสมผสานต้องพูดอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้เน้นเรื่องของคำว่า binary
ค่ะ
เพียงแต่เราใช้การทำธุรกิจแบบสองทีมแบบ binary แต่ว่ารวมเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบ
ค่ะ
stair step ด้วย
ค่ะ
แล้วก็แบบเขาเรียกว่า unilevel ด้วยอันนี้ต่างหากที่ที่วันนี้เราเราพัฒนาจนกระทั่งเป็นรูปแบบที่แตกต่างแล้วก็สามารถตอบโจทย์การบริโภค
อืมผสมผสาน ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างแท้จริงครับ
ดรคะสิ้นปีนี้ดิฉันมีความรู้สึกว่าจอยแอนด์กอยน่าจะติดอันดับ top five ของขายส่งไทย
เอ่อก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าสิ่งที่เราพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าจะนำมาซึ่งการเติบโต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การเติบโตเนี่ยเราก็เห็นการพัฒนาของเราไม่ใช่แค่ยอดขายนะ
ค่ะ
แต่เราเห็นจากการพัฒนาจากผู้คนที่เข้ามาประสบความสำเร็จมากขึ้น
ค่ะ
มีองค์ความรู้ความสามารถมากขึ้นแล้วก็ยังสามารถทำให้บริษัทเนี่ยมีเครื่องมือที่มากขึ้นคำว่าเครื่องมือเป็นความภูมิใจเพราะเราทำให้เขาเนี่ยสามารถสำเร็จได้ง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เร็วขึ้นอันนี้ต่างหากที่เป็นภารกิจแล้วก็เป็นความเชื่อมั่นว่าเราสามารถส่งเสริมให้ผู้คนสำเร็จได้ง่ายๆ
อืม ค่ะดิฉัน
ไม่ยากเลย
ค่ะดิฉันดูตัวเลขแล้วรู้สึกว่าภาคที่มาเยอะที่สุดน่าจะเป็นภาคใต้
ก็โดยสัดส่วนเนี่ยภาคใต้น่าจะเยอะด้วยเหตุผลเพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นจังหวัดแรกๆภาคแรกๆที่เราไปทำตลาด
ค่ะ อ๋อ
แล้วพอเริ่มต้นก่อนก็เลยสำเร็จได้มากก่อนแล้วก็ยังสำเร็จต่อเนื่อง
อืมค่ะสิ้นปีนี้บอกตัวเลขสวยๆนิดนึงค่ะ
ครับ สำหรับสิ้นปีนี้ใช่ไหมฮะ ก็คาดว่าน่าจะใกล้ๆ สามพัน ล้านนะ
ประมาณสามพัน
ก็พยายามคาดหวังไว้นะครับครับ
อืมค่ะค่ะนะคะต้องขอบคุณดรสมชายค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการตลาดวิเคราะห์ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห คุณรักจินาคะก็ต้องบอกว่าจากการแสดงวิสัยทัศน์สัมภาษณ์ของดรสมชายนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าได้มีการวางแผนยุทธศาสตร์ทั้งเชิงรุกเชิงรับที่เข้มแข็งมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านี้นะคะเราจะยังมาชมบรรยากาศภายในงานกันต่อค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์ก็ยังอยู่กับเราสองคนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าโอ้โหบรรยากาศตอนนี้คึกคักมากนะคะ
ค่ะ
ภายในฮอลล์เกียรติยศจะมีผู้ที่เข้ามารับเกียรติยศต่างๆ รวมไปถึงผู้ที่มาให้กำลังใจ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังจะมีคอนเสิร์ตของคุณก๊อตจักรพันธ์ค่ะที่จะมาแสดงให้ความสนุกสนานอย่างเต็มอิ่มหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรากลับไปชมภาพบรรยากาศการมอบรางวัลเกียรติคุณกันก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กันด้วยนะครับ Manager Balance Team ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณมนทิราจิตสุภาพครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับมิสเน็ตจันทวดครับเรียนเชิญครับ ยินดีด้วยนะครับ ครับผมและลำดับ นะครับแห่งความสำเร็จของเรา Manager Balance Team ครับ
เราจะเห็นว่ามีผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ หน้าใหม่ๆนะคะ ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
และเราหวังว่าเราจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะครับ
สุไรรัตน์อุดมวัฒนะ และคุณทิติวรดาปันเชื้อค่ะ
ครับ
ที่อาจจะเป็น
ของ แอปพลิเคชันดีๆ หรือแม้แต่ระบบดีๆ เทคโนโลยีดีๆนะครับของท่านดรสมชาย จรีละหานะครับ ซึ่งท่านใส่ใจมากๆนะครับ
ค่ะและปัจจุบันนี้นะคะแน่นอนว่า สิบสาม ปีนะคะ Joy and Coin นี่พัฒนา
เมื่อกี้เรียบร้อยไปอ่ะ
ได้ภาพเรียบร้อยแล้วขอภาพเฮ
อ่ะเราได้ภาพเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมายกมือยกไม้กันหน่อยดีกว่านะฮะ
ค่ะด้านหน้าระวังจะบังคนด้านหลังนะคะเวลายกมือ
ใช่แล้วนะครับอ่ะแต่ให้มันแบบมีพลัง Joy and Coin
พวกเราแข็งแรง
Joy and Coin
พวกเรามั่นคง
Joy and Coin
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง เย้
เย
ขอเสียงป้รบมือด้วยค่ะ
ที่ ยี่สิบสาม ครับสำหรับ Manager Twin Network ของเรานะครับ
การศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมายครับดำรงตำแหน่งใน Joy and Coin ระดับ Director Balance Team หนึ่งตำแหน่ง Manager ว่า จะขอเป็น President Twin ให้ได้นะครับ
และโล่ประกาศเกียรติคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ ห้า ครับดำรงตำแหน่งใน Joy and Coin ในระดับ President Balance Team หนึ่งตำแหน่ง ชีวิตที่ได้มาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส สู้แล้วต้องชนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
หลายครั้งนะครับต้องขอเรียนเชิญท่านดรส สมชายหัสรีละหานะครับให้เกียรตินะครับเป็นผู้มอบเข็มและโล่เกียรติคุณนะครับแก่ผู้บริหารในระดับ Director แผน Twin Network ของเรานะครับสามท่านหนึ่งรหัสครับ
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงนะคะ
เรียนเชิญท่านดรสมชายหัสรีละหานะครับ มอบเข็มและโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ
ครับคุณสุนทรีและคุณบุญมาครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีครับดำรงตำแหน่งใน Joy and Coin ในระดับ Manager Balance หนึ่งตำแหน่ง President Balance สามตำแหน่ง Manager Twin หนึ่งตำแหน่งและ Director Twin สองตำแหน่งครับได้ฝากคติประจำใจนะครับผมคิดว่าคตินี้นะครับหลายท่านใช้เพื่อประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่เราเลือกที่จะเป็นได้เพราะความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับ
ครับเราต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านดรสมชายหัสรีละหาครับ ได้มอบเข็มโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ ให้กับผู้บริหารตลาดระดับ Director นะครับรหัสที่สี่ของเราครับ
ครับคุณอภัสนันท์และคุณเอกสุวัฒน์ครับจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีครับดำรงตำแหน่งในธุรกิจ Joy and Coin ในระดับระดับ Manager Balance Team หนึ่งตำแหน่ง Director Balance Team หนึ่งตำแหน่ง